อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ โหถาดนี้เป็นถาดพระ ผงคุกลักของผมแบบอย่างเยอะอ่ะ อืม นี่อันนี้ปิดตา ไม้เสาโบสถ์วัดหนองบัวอันนี้หลวงพ่อขุนแผนเสก ให้ผม แม่ถ้าผมยกถาดนี้ให้จะกรีดการ์ดกันไหมเนี่ย แอร์บางโพสโอ๊ตบางแพเอาแล้วไง อันนี้ปู่ทวดหลวงพ่อแผ่ววัดโนดหลวง พ่อเพลิน เนี่ยเดี๋ยวให้ไปก็หลุดปู่สุกไปอีกเนี่ยจริงๆพระในเนี้ยนะให้ไปเดี๋ยวก็หลุด นะ อันนี้ให้เจ้าโอเลียมไม่ดี ใส่ผงเข้าไปด้วย จะยกยังไงเนี่ย อันนี้มีจานด้วย คุณดูเนื้อเนี่ย อือหือ สมเด็จอินโดจีนก็สุดอยู่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยดู โอ้ลงรักเก่ากึก อ้าวหัวใจมาถ้าอยากได้ถาดนี้ ดูฮะ แต่ละองค์ อ้าวถาดเนี้ยเนื้อผงคุกลักเนื้อผงเนื้อ อะไรต่อมีอะไรเยอะมาก ไม่ไม่กล้ากดราคาผมก็อยากให้คนที่อยากส่องพระตอนนี้ได้พระไปส่องกันนะ นะครับเอาเท่านี้ อันนี้พอลี
ที่บ้านที่ดินปิดค่ะ
ว้าว พอเงินเนื้อใบลานอืม เรียบร้อยครับท้ายตลาด ท้ายตลาดองค์เดียวก็ มันเป็นหมื่นๆแล้วครับ
บ้านที่ดินเมืองเชียงราย
โอ้พี่บ้านที่ดินเจออนี่ อันนี้คุกลัก วัดดีบอล อ้าวถาดนี้แคปหน้าจอไว้เลยยังไงก็คุ้มครับ อืม พี่กำไรแล้วพี่ได้ผงยาปูบุญไปองค์นะ โอ้เอาถาดวิจัย ไปแล้วหนึ่งถาด อันนี้ แท้ไม่ต้องสงสัย ตะกรุดหัวใจโลกธาตุ หลวงปู่เหรียญวัดหนองบัว ขอบคุณเช่นกันครับพี่บ้านที่ดิน นี่ใครอยากได้ตะกรุดโลกธาตุหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวแท้ๆไปใช้แบบไม่ต้องลุ้น โอ้เม็ดนี้ ตะกรุดโลกธาตุหลวงปู่เหรียญแท้ๆเนี่ย ท่านเป็นเจ้าวาดวัดหนองบัวตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ร้อยสิบสอง ปีที่แล้ว นะครับ ร้อยสิบสอง ปีที่แล้ว แล้วเห็นไหมครับว่าของแท้เนี่ยคุณไม่ต้องลุ้นอะไรเลย เพราะเนื้อเขาจะมีความเก่า ความแห้งโดยปริยาย ถ้าเป็นตะกรุด ยุคใหม่เนื้อก็เหมือนเหรียญใหม่ครับ เนี่ยถ้าเป็นตะกรุดใหม่เนื้อก็เหมือนเหรียญใหม่ แต่ถ้ายุคเก่าเนื้อก็จะเนี่ยฮะเก่า อ่า ใครอยากได้ กดแปดมา โอเค ดอกนี้นะผมเอา เอาเท่านี้เลย นี่ การที่จะได้ตะกรุดหลวงปู่เหรียญแท้ๆไปใช้ไม่ง่ายและก็ไม่เจอครับ นี่ใครได้ไปดูกัน โอ้โหตะกรุดหัวใจโลกธาตุในประเทศนี้นอกจากปู่ยิ้มต้นตำรับปู่ใจปู่เหรียญปู่ดี เอาง่ายๆนะพอหยอดยังไม่ได้เลยครับพอหยอดยังไม่สำเร็จเลย โอ้โหครับคุณโก้ง นี่อ่ะนะฉะนั้นไม่ต้องถามเรื่องตะกรุด ทุกวันนี้คุณซื้อตะกรุดอะไรก็แล้วแต่ อะไรก็เป็นหมื่นหมดนะครับ แต่ถ้าโลกธาตุคือตะกรุดที่มีอิทธิฤทธิ์ นะต้องฝึกโดยการเพ่งกระแสจิต เพ่งไส้เทียนให้ขาดปู่ยิ้มจึงจะสอนวิชาให้ ตำรานี้ถูกเผาทิ้งไปแล้วครับ นะเพราะว่ามีคนเอาไปเรียนโดยไม่ครอบครู แล้วเกิดอาการวิกลจริตโอ้เป็นพี่เกตแก้ว ผมบอกเลยนะอืมอยากจะขึ้นเป็นสองหมื่นห้า คือเวลาที่ผมแบ่งอะไรถูกๆอ่ะ แล้วก็มีพระเกจิที่เรียนคู่กับพ่อยอดอ่ะ เอาไปฝึกเอง วิกลจริตครับหลวงปู่ใจก็เลยเผาตำราทิ้งณปัจจุบันจึงไม่มีใคร นะที่ทำ ตะกรุดหัวใจโลกธาตุได้เยอะนัก เม็ดนี้ดูง่าย นะครับ อันนี้เป็น บางที่เขาเรียกเม็ดพระธาตุ แต่สำหรับผมอะผมได้มาตอนนั้นอะ ผมว่าอันนี้เป็น ข้าวสารหิน อ่าซึ่งผมเองเนี่ยมีเก็บไว้อันหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะเป็นเม็ดแบบนี้ก็เป็นข้าวสารหิน เนี่ยอันเนี้ยใครจะเอาไปใช้เอาไปบูชากันแล้วกันนะ อันนี้มีน้อยหน่อยเอาสองพันอันนี้เอาสามพัน ส่วนผมมีอันนี้ไว้ใช้แล้ว นะอันเนี้ยที่พระเกจิ เอาไปเป็นมวลสารในการใส่หลังพระ สมเด็จหลังพระเนื้อผงอะนะครับ อันนี้ต้องเขียนว่าข้าวสารหิน เนี่ยที่เป็นมวลสารวิเศษที่พระเกจิมักเอาไปใส่หลังวัตถุมงคล นะบูชาแล้วดี พี่คมสันปิดสองพัน อันนี้เขาเรียกว่าของวิเศษ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ พอพินราคาน้อยๆโหนี่ ชินราช สองสี่เก้าสาม นะฮะ เนี่ยสองสี่เก้าสามสองหน้าเจ้าคุณศรีสนเป็นแม่งาน เก็บให้สุดก็สองหน้าพิเศษ ก็จะหายากและมีน้อยกว่าหน้าเดียวเยอะ เนี่ย อ้าวใครอยากได้ชินราช เหรียญในถาดหลังยันตุ๊กตาพญาต่อเรือนขอความรู้หน่อยอ๋อนี่ก็บอกเป็นของพระสมุโต นะฮะแต่จะเป็นของพระสมุหโตจริงๆหรือเปล่ารอหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัดออกครับผม นะฮะผมก็เลยยังไม่ได้แบ่งไง นะครับ ชินราช ใครต้องการพระที่แขวนแล้ว จะประมูลงานแข่งกับใครก็ได้รับชัยชนะ คุมลูกน้องหรือมีคู่แข่งเนี่ยชินราชเห็นไหมเนื้อเดียวกินโดจีนนะแต่นี่เก้าสาม เอาหมื่นเดียว เนี่ยแบบเนี้ยผมบอกว่าพระหลังปีสองพันห้าร้อยใหม่ๆพิธีไม่ได้ยิ่งใหญ่แบบนี้ก็ นะครับหลายหลายตังกันหมดแล้ว ส่วน นางกวักองค์นี้ นี่แกะจากเขี้ยวนะ แกะจากเขี้ยว เอา สองพันห้าร้อย พอ เนี่ยเอาเบาๆ สองพันห้าร้อย บาทพอแล้ววันนี้มีข่าวดี นี่ กิ่งปาวเลศหลวงพ่ออุตตมะ โชคดีแล้วครับ พระกิ่งปาวเลศ หลวงพ่ออุตตมะ หลวงพ่ออุตตมะมาแน่นอนครับ เพราะท่านเก่ง ได้อ่านหนังสือประวัติของท่านแล้ว นี่สวยทุกองค์ กิ่งหลวงพ่ออุตตมะ กดหัวใจมาเลย นี่ องค์ละ สองพันแปดร้อย บาทกิ่งปาวเลศใส่ในน้ำมนต์ นะทำให้น้ำธรรมดากลายเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ประพรมบ้านได้ไล่เสนียดจังไรได้ไล่ผีได้แขวนในคอใครจะทำยาสั่งใส่เรายกมือไหว้พระเอาใส่ในแก้วน้ำในใส่ในอาหารปลอดภัยทุกสิ่งอย่าง สองพันแปดร้อย บาทผมไม่แน่ใจว่าได้มากี่องค์ นะแต่อยากจะบอกว่าที่อื่นไม่มีครับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าองค์ สองพันแปดร้อย บาทพิธีเดียวกับปาวเรศสามศูนย์ นี่แล้วหลวงพ่อยังปลูกเสกเดียวและมีพิธีปลูกเสกในวังอีกหนึ่งรอบด้วยกิ่งรุ่นนี้นำไปต่อโค้ดแจกถึงประเทศศรีลังกาเออ นะครับกิ่งรุ่นนี้มีการนำไปต่อโค้ดและแจกถึงประเทศศรีลังกาครับ นะฮะหลวงพ่ออุตตมะตอนนี้ถ้าใครได้ใช้วัตถุมงคลของท่านใช้ดีจริง มีคนหนึ่งมาทำเหมืองแร่ ที่เมืองกาญก็มาตรวจสอบสินแร่มาหาสายแร่ คนแนะนำให้ไปกราบหลวงพ่ออุตตมะหลวงพ่อบอกเออเองจะรวย แล้วหลวงพ่อก็ บอกพรุ่งนี้มารับข้านะหลวงพ่อก็ไปชี้ปรากฏว่าขุดแร่ตรวจเจอเลยทุกวันนี้เป็นเศรษฐีเมืองแร่โอ้ คุณต้องไปหาประวัติหลวงพ่ออุตตมะอ่านดูจะรู้ว่าท่านเนี่ยที่สุดแล้ว ไม่งั้นท่านไม่โด่งดังมานะถึงปัจจุบันเนี่ยชื่อหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยครับประคำเนี่ยกันผีดีนักแล ไอ้เจ้าโกงอยู่ไหม ไอ้เจ้าเตืออยู่ไหมเล่าให้ฟังหน่อยว่าประคำหลวงพ่ออุตตมะกันผีดียังไง บอกเลย นะครับเจอกันมาทั้งนั้น แล้วหลวงพ่ออุตตมะนอกจากเรื่องกันผีแล้วหลวงพระสังฆราชเรียกหลวงพ่ออุตตมะว่าพระครูมงคลผีค้ามนะ นะนอกจากนะวิชาที่กันผีของหลวงพ่ออุตตมะที่ช่วยได้หนักๆแล้วไอ้เรื่องคุ้มครองอันตรายไม่ต้องพูดกันครับ เจอกันมานักต่อนัก แล้วขอให้รวยได้จริงด้วยท่านเป็นอันดับหนึ่งของสังขละบุรีแม้กระทั่งโรงแรมใหญ่ๆอยู่ที่พัทยายังนิมนต์ท่านนะครับไปสวดปิดโรงแรมทำบุญสวดเลยท่านนั่งเนี่ย นะหลวงพ่อลีพระทหารจะเล่าให้ฟังว่า พ่อลีเนี่ยใช้ประคำหลวงพ่ออุตตมะในการภาวนานะครับ หลวงพ่ออุตตมะจะเดินอิติปิโสร้อยแปด จนจิตท่านเกิดนิ่งเป็นพลังเมื่อไหร่ ท่านจึงจะโยนประคำใส่หัวคนให้คุณนั่งอยู่แค่ไหนก็แล้วแต่ท่านโยนไปของหัวหมด ไปถามคนที่ทันหลวงพ่ออุตตมะดูนะครับว่าจริงหรือเปล่า อ่าแต่วัตถุมงคลหลวงพ่ออุตตมะหลายหลายอย่างเนี่ยทำไมผมถึงชอบกิ่งรุ่นนี้ เพราะพอผมรู้ประวัติถึงพระกิ่งปวเรศรุ่นนี้แล้ว คือดีอ่ะถ้าคุณเชื่อผมคือดีอ่ะเอาว่าพระองค์ละสี่ห้าพันหรือองค์ละเป็นหมื่นๆอ่ะ ยังไม่คือดีแบบกิ่ง ปวเรศปีสามศูนย์รุ่นเนี้ย ผมไม่ได้พูดอะไรแบบมั่วๆพล่อยๆนะครับนะลองเอาไปแล้วลองใช้ลองแขวนนะ มีเหตุการณ์อะไรอึกอักให้เอากิ่งเนี่ย นะ จุดธูปบอกแล้วใส่ในน้ำเป็นน้ำมนต์ผมเอาว่าไล่ผีได้เอา ฐานนี้ เล่นไปดิร้องกรี๊ดแหละ พอที่แน่ๆเนี่ย สมเด็จบึงพญาสุเรนละหนึ่งองค์ ฮะสมเด็จ ต้องบอกว่าพระเครื่องเวลาผมเช่าอ่ะผมก็วางไว้ในเนี้ย อันนี้ตะกรุดโอ้หรือว่าไรเข็ง รูปเหมือนหลวงพ่อวินัยชลบุรี อันนี้ อะไรนะ ก็นี่ไงยกถาดพ่อสายวัดจันเจริญสุขยกถาดไปผมจะร้องกรี๊ดเอาดิ เนี่ยรูปถ่ายพ่อสายวัดจันเจริญสุข เนี่ยใครอยากได้รูปถ่ายพ่อสาย เนี่ยบานเนี้ยเอาไปแปดร้อยบานนี้เอาไปพันสอง ดีกว่าเหรียญ บอกไว้เลย รูปถ่ายเนี่ยดีกว่าเหรียญ ผมต้องหยิบสมเด็จ ออกก่อนบางอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวช็อกเดี๋ยวผมมันจะช็อก พ่อสายวัดจันเจริญสุขคนขับแท็กซี่ในกรุงเทพ เนี่ยยังต้องร้องว่าเอ้ยมาจากแม่กองเหรอรู้จักพ่อสายไหมตำรวจนะ เขาอะไรนะอะไรตู้คันนายานาวาอะไรเนี่ยใช้กันหมดอ่ะ พระเหล่านี้คุณ search Google คุณอ่านประวัติแล้วคุณจะขนลุก อันนี้แท้แน่นอนขุนแผน บันกลางอ่ะเอาออกเดี๋ยวคุณจะงง พ่อสาย วัดจันเจริญสุข ให้เรียนไหมหน่อยปู่สายเก่งเก่งมาก สมเด็จเจ้าคุณสงัดวัดพระเชตุพน
มีเลี่ยมนะ
สมเด็จบึงพญาสุเรน นะครับ ใช้ลิ้นดันเพดานแล้วท่องคาถาอิติอุนิ องค์นี้พร้อมตลับเอาห้าพัน เนี่ยสมเด็จ บึงพญาสุเรนหลวงปู่ทองวัดราชโยธาเป็นผู้ปลุกเสก นะผสมน้ำมันของตระกูลสิงห์สิงหเสนี ประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึง นะมีไว้งูไม่กัด มีไว้นะครับวินมอไซค์ดวลกัน ชักปืนมายิงยังไม่ออก ใครที่เก็บพระแบบนี้คุณสุดยอดผมจะบอกเลย
พี่นิ้งหน่องปิดค่ะ
ครับพี่นิ้งหน่อง หลวงพ่อเกษมด้วยอะไรด้วยคือดีงามทั้งหมดทั้งมวล อ้าวหมดถาดนะนี่ปิดตาพอเจียกวสารตึก เจ้าคุณดอหลังอุอันนี้แพง นี่เจ้าคุณนอหลังอุเมื่อก่อนหลายหลายหมื่น เอาเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะ เอาราคานี้เลย พระในเนี้ยบางครั้งองค์ละพันคุณซื้อไม่ได้หรอก เจ้าคุณนอประกันแท้ให้ตลอดชีวิต หลังอุ อ้าวยังมีรูปปู่สายอ่าอยู่ในนี้ก็ให้เขาไปเลย นะครับยกให้ไปหมดถาด เฮ้ย แล้วแล้วก็ต้องหลุดอ่ะไม่หลุดก็ไม่ใช่เราอ่ะ วัดเกตชัยโยองค์นี้ผมว่าจะไปซ่อมอยู่แล้วไม่ได้ซ่อมแล้ว วัดเกตชัยโยองค์นี้ว่าจะไปซ่อมอยู่นานแล้วไม่ได้ซ่อมแล้ว หักครึ่งคุณยังขายได้ตังค์เลยเนี่ยเดี๋ยวใส่ไข่ปลาก่อนไม่มีใครปิดใช่ไหมเดี๋ยวใจเย็นเออ แคลเซอร์แคลเซอร์แคลเซอร์เก็บก่อนแคลเซอร์ยกถาดมาทีไรมีปัญหาทุกที นะครับ นี่สมเด็จปู่นาค ปู่นาคเนี่ย อิติอุนิ แอดมินขอกระดาษกับปากกาหน่อยนี่ อ่ะปากกาลูก นะครับ อิ ติ อุ นิ ครับ อ่ะพี่แคปหน้าจอไว้เลยอิ ติ อุ นิ ครับผม ปูนาค วัดระฆังอันนี้ไม่ใช่ปูนาคหยิบมาโชว์ทุกทีผิดองค์อีกปูนาควัดระฆังพิมพ์เทวดา ปูนาคองค์นี้ พิมพ์เทวดาที่แพงที่สุดเอาสี่พัน แขวนนะครับปูนาควัดระฆังอ่ะผู้สร้างสมเด็จหลังตาแผ่นดิน นี่ผู้สร้างสมเด็จอินโดจีน หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยนะฮะลูกศิษย์มาต้องให้ไปกราบปู่นาคก่อนปู่นาคถือว่าท่านเป็นพระอรหันต์นะ พี่จอสคิง นะครับ ผมเนี่ยเก็บสมเด็จปู่จีนวัดเจ้าเจ็ดที่มีแบบหลังยันเนี่ยไว้องค์หนึ่งนานแล้วนะเนี่ยผมบอกเลยว่าปู่จีนวัดเจ้าเจ็ดเนี่ยองค์ที่มีจานเนี่ยหลังยันเนี่ย แล้วเนื้อท่านเนี่ยจะออกโซนแบบ โซนแบบเมกะสิทธิ์อ่ะ เนี่ย ไม่ได้ขาย โชว์ ว่าเก็บ แต่ถ้าจะแบ่งก็คงอีกอีกสักพักให้รู้จักกันก่อน ปู่จีนวัดเจ้าเจ็ดเป็นอาจารย์พ่อปาน วัดบางนมโค ดีกว่าพ่อปานไหม ปู่จีนวัดเจ้าเจ็ดเป็นอาจารย์ปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดสำเร็จวิชาเสือสมิง แปลงร่างเป็นเสือได้ไปวัดเจ้าเจ็ดจะมีเสืออยู่ไปดูได้เลย เป็นพระเกจิที่พ่อสุนบางปะหมอบอกว่า นะ ต้องไปเรียนกับปู่จีนต้องบอกพ่อปานเนี่ยให้ไปเรียนกับปู่จีนหลังจากที่สำเร็จวิชาจากพ่อสุนวัดบางปะหมอแล้ว แล้วจะให้เปิดยังไงอ่ะ พ่อปานองค์เป็นล้าน นี่ลูกนี่อาจารย์พ่อปานหายากด้วย จะให้เปิดยังไงอ่ะ ปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ด บางพิมพ์ยังหลายหลายหมื่น จะให้เปิดถูกกว่าพระหลวงพ่อกวยถูกกว่าพระหลวงปู่ทิมอย่างเงี้ย มันก็พูดกันยากนะ ก็ลองใส่ราคากันมาสักหนึ่งท่าน อันเมื่อวานแบ่งไปหลังเรียบอันนี้หลังยัน คุณแขวนนะครับอันเนี้ย พอคุณแขวนไปแล้วเนี่ยผมบอกเลยให้คุณรู้เนี่ยมั่นใจว่านี่คืออาจารย์พ่อปานอาจารย์ปู่ยิ้มเจ้าเจ็ด พระท่านแพงนะท่านมีพระปิดตาเมกพัดเกตทองคำเกตหน้าเกตเงินองค์เป็นแสนเหมือนกัน พระแบบนี้เราเรียกว่าเก็บไว้โชว์ ชนิดว่า หยิบพระองค์เป็นหลายๆแสนมาบอกอ้าวเนี่ยอาจารย์ หาแบบนี้มาผมซื้อ คุณเชื่อไหมหาแบบนี้มาให้ไม่ได้หรอก อ่ะฉะนั้นวันนี้ผมโชว์จากลากันไปด้วย นะ หลวงปู่จีนวัดเจ้าเจ็ดถ้าเอาอะเอาหมื่นแปดห้า หมื่นแปดห้านี่ถูกกว่าพระพ่อปานบางนมโคเยอะ หมื่นแปดพันห้าร้อยถ้าใครเอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาหมดเวลา พอแล้วผมปิดไลฟ์หนีก่อนสำหรับนี้ผมโอ๊ตแพนต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกๆท่านสวัสดีครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว